เออ จะปรับโรงงานหลังบ้านให้ติดแอร์ซะหน่อย แล้วก็ติดเครื่องใส่ไม้2ตัว ฝากฟู่ช่วยดูแลไฟแนนซ์ด้วย
ลงคอร์สภาษาไว้หน่อยก็ดี
เดี๋ยวเจกดูแพ็กเกจยูโรสตาร์ weekend เนี่ยจะได้พาอาม่าไปดูมาทาดอร์ที่สเปนได้
ว่าจะฝากหอบเอาเสื้อบอลที่มิลานอ่ะ น้องซิมเขาชอบ
เออ อยู่ที่นู่นอ่ะใส่เสื้อหนาๆนะเพิ่งปอดบวมบ่อยนะเราอ่ะ
จะมีเอกสารให้เซ็นก่อนไปนะอาเกา
เมื่อไหร่จะเลิกพูดเรื่องงานอ่ะ วันมงคลอ่ะอาเกา กินหัวปลานะ จะได้ฉลาดฉลาด
แม่เลือกโค้ชที่เฟิงจะไปอยู่ได้แล้วนะ
ผมยังไม่ได้บอกว่าจะไปนะแม่
จ่ายค่าหน่วยกิตเท่ากับที่เมืองไทย เฟิงยังไงก็ต้องไป
ปลาจระเม็ดปลามงคล เก็บเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ตอนอึ้มเป็นครูอ่ะ สอนภาษาจีนเนี่ยง่ายสุดอ่ะ ต้องสอนเพลงจีนเลยรู้เปล่า
เพลงอะไรอ่ะที่อาอึ้มสอน
เพลงเติ้งลี่จวินเพลง
จันแทนใจ
ใช่ เพลงนั้นอะคำศัพท์จีนเยอะเลยนะ เด็กๆก็ชอบนะ เพราะว่าจังหวะมันช้า
ผมก็ชอบฮะ เพลงที่อาอึ้มสอน
วอเตอร์เกอร์เฉิงลี่
เธออยู่ในเสียงเพลงฉัน
มีเพลงเติ้งลี่จวินอีกเพลงนึง
หวานปานน้ำผึ้ง
มีเทียนแต่ไฟไม่มี
ราวดอกไม้บานในฤดูใบไม้ผลิ เคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อนนะ หวานปานน้ำผึ้ง หวานซึ้งตรึงใจ
เออฟูช่วยดูแลให้หน่อยนะ เรื่องที่จะซื้อบ้านใหม่อ่ะ ถ้าเกิดว่าไฟแนนซ์พร้อมกับเครื่องจักรอะโอเคไหม
แบ่งเป็น2ก้อนแล้วกัน short term กับ long term
ระวังโดนภาษีย้อนหลังนะคะ
เมื่อไหร่จะเลิกคุยกันสักทีเนี่ยหาเรื่องงานอ่ะ ไปกินพุงปลาจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะ
เดี๋ยวดูแบบบ้านไว้หน่อยดีกว่าค่ะ มากับอาเกาอ่ะจะได้อยู่กันสบาย
ลองดูพวก Airbnb
แล้วดูเรื่องปอโทที่นู่นเอาไว้ด้วย
อยากทำงานหาประสบการณ์ก่อนนะแม่
เศรษฐกิจแบบนี้ ไม่มีงานทำหรอก